มาแล้วนะครับ Honda จี บี สาม ห้า ศูนย์ ซี หลายคนรอคอยว่าเมื่อไหร่จะเข้าไทยวันนี้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับรหัส จี บี สาม ห้า ศูนย์ ซี นะครับ ย้ำเขาว่ามี C อยู่ข้างท้าย เพราะว่าเขาจะมีตัว Standard มีแล้วแต่ ณ ตอนนี้ประเทศไทยนำเข้ามาในส่วนของตัว จี บี สาม ห้า ศูนย์ ซี ที่มาจากคำว่าคลาสสิก ความพิเศษตัวนี้คือ Import และประกอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ความเนี้ยบเนี่ยที่ผมเคยไปเห็นที่ต่างประเทศที่ EICMA เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ก็คือเหมือนกันเลยคือว่ามันเนี้ยบมาก ถ้าเป็นตัวงานประกอบญี่ปุ่นนะครับ พูดถึงคำว่า จี บี เนี่ยบอกตามตรงว่าผมมีโอกาสได้ขับ จี บี ตั้งแต่ในยุคสมัยนี้ตั้งแต่คันนี้เลย อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Honda Clubman ในยุคนั้นนะครับที่ออกแนว Cafe Racer หน่อย เขาอยู่ในซีรีส์เดียวกันที่เป็นซีรีส์ของ จี บี นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นอายความคลาสสิกความเรโทรปีนี้ สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับ แต่กลิ่นอายอารมณ์เนี้ยบอกเลยว่ามีน้อยรุ่นที่จะเป็นแบบนี้อ่าเหมือนในยุคประมาณยุค ห้าสิบ หกสิบ ในสมัยนั้นเลยคือมันเป็น feel ที่แบบ timeless อะ timeless design ที่อีกกี่สิบปี ผมว่าดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ ความสวยของมนถังสี และความพิเศษของเครื่องยนต์ที่ feeling ความว่าคลาสสิกอ่ะหนึ่งสูบลูกโตนะครับ สามร้อยห้าสิบซีซี จริงๆมัน สามร้อยสี่สิบแปดซีซี และความเจ๋งคือเป็นเสื้อแบบ Air Cool ด้วย ลองนึกภาพยุค สองพันยี่สิบ มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนยังมีครีบเครื่องอย่างนี้นะครับ มันน้อยรุ่นมาก ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเรียบใส่หม้อน้ำกันหมดละ มันดีแหละ ระบายความร้อนได้ดีในเมืองร้อนๆเลย แต่ถามว่าคำว่าคลาสสิกอะไปใส่หม้อน้ำมันไม่ใช่นะครับ มันต้องเป็น air cool ที่ใช้การระบายความร้อนด้วยครีบเครื่องแบบนี้เลย ความสวยงามคือเราจะเห็นครีบเป็นเส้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 นมีการเดินเห็นนะปัดเงาเส้นนี่คือธีมยุคมอเตอร์ไซค์ยุคประมาณนั้นแหละตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ จนเก้าสิบ นะครับ ที่คำว่าคลาสสิกมันต้องเป็นพิมพ์นิยมแบบนี้นี่แหละ แล้วก็หนึ่งสูบลูกโตนะย้ำคำว่าหนึ่งสูบลูกโตนะครับ เสียงของท่อเสียงมันจะเป็นอารมณ์แบบนึกภาพมันหนึ่งสูบอะถ้าเป็นรถเล็กมันจะเป็นเสียงอารมณ์หนึ่งแต่พอหนึ่งสูบที่มีซีซีขนาดใหญ่ มันเป็นกลิ่นอายของความว่าคลาสสิกยิ่งนักเลยนะครับ เบาะสองตอนนะครับ แยกกันบ่งบอกถึงความคลาสสิก ตัว C บังโคลนหน้า บังโคลนหลังจะยาวลงมานะครับ แล้วก็เรือนไมล์จะมีความเป็นร่วมสมัยนะครับ บางคนบอกโอ้ยุคใหม่มันต้องดิจิตอลหมดแล้ว ยุคนี้มันต้องร่วมสมัยคือผสมผสานระหว่างไมล์เข็มนะครับที่มีความเป็นอนาล็อก แล้วก็ดิจิตอลแล้วก็มีพวก แอล อี ดี บอกแบบ warning ต่างๆนะครับ ร่วมสมัยอ่ะความเป็นเข็มอ่ะมันเป็นกลิ่นอายอารมณ์นั้น ถ้ามันเป็นดิจิตอลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันจะไม่ใช่คลาสสิกนะครับ แต่เนี่ยคือมันได้เนี่ยนะเนี่ยฟึบฟึบมีเข็มให้เราเห็น ในส่วนของตัว Torque Control นะครับหรือตัว Traction Control เนี่ยปิดง่ายๆ เราไม่เห็นปุ่มอะไรนะครับ ปุ่มเขาซ่อนอยู่ด้านข้างนี้ เราแค่กดค้างปึ๊บ นี่ ปิดเรียบร้อยละ คือเอาจริงมันคือ shortcut ของเหมือนสไตล์พวกรถวิบากหรือ ซี อาร์ เอฟ นะครับ แต่อันเนี้ยคือใส่ออกมาแล้วผมชอบ feel ใครเจอคันจริงลองไปกดปุ่มนี้ดู feel การกดปุ่มอ่ะไม่เหมือนปกติมันนุ่มละมุนมือมาก อันนี้พูดตรงๆเลยต้องลองนะครับ แล้วก็ มันจะมีปุ่มอีกอันหนึงอยู่บนนี้ กดถ้าสมมติเรากดคู่จะเป็นการเข้าไปแบบเซตฟังก์ชันต่างๆนะครับอ่าอันนี้โหมด Eco มันเป็นเรื่องตัวไฟเตือนว่าสมมุติถ้าเรา on ไว้อยู่เนี่ยการขับพฤติกรรมอย่างนี้ มันจะเป็นบอกว่าประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเราปิด มันจะไม่บอกอะไรเลย อ่าแต่มันไม่ได้มีผลเรื่องว่าถ้าเปิดแล้วจะทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นแค่เหมือนเปิดเพื่อแสดงเฉยๆอ่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยอยากรู้ว่าพฤติกรรมแบบไหนขับแล้วประหยัด เราก็กด on ไว้ แต่ถ้า off ก็คือจะไม่โชว์เลย ก็ขับแบบไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่รู้สึกผิด เอาให้เต็มที่ได้เลย และอีกจุดเลยคือไฟกลมนะครับ โครเมียมหัวกระสุน บอกเลยว่านี่คือดีไซน์ที่ไม่เบื่อ ความร่วมสมัยจะมีความเป็น แอล อี ดี เพิ่มเข้ามา อ่าเห็นไหมครับ เรามองด้านข้างเนี่ยมอเตอร์ไซค์ยุค แปดสิบ เก้าสิบ อย่างนี้เลย โครเมียม คิ้วโครเมียม แต่ด้านหน้าปกติจะเป็นไฟหลอดใช่ไหมในยุคนั้น แต่เดี๋ยวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วได้ความสว่างได้ความอะไร ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน แต่เป็นดีไซน์ของยุคนั้นมันก็คือต้องเป็นไฟเลี้ยวกลม อ่า เป็นไฟเลี้ยวกลมนะครับ สังเกตว่าตัว จะเป็นไฟเลี้ยวที่แตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ Honda ปกติเลย ปกติเราจะเห็นไฟเลี้ยวพิมพ์นิยมที่อยู่ในเกือบทุกรุ่นใช่ไหมแต่เนี่ยคือเป็นไฟเลี้ยวของคำว่าคลาสสิกเลย อีกจุดหนึ่งเลยที่เป็นรายละเอียดที่บอกว่าขาดหายไม่ได้นั่นคืออะไร เวลาเราเติมน้ำมันรถยุคใหม่อ่ะฝามันจะติดถังแต่รถคลาสสิกฝามันต้องติดกุญแจขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่แหละคือความคลาสสิกที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความฟังก์ชันหรอก แต่มันเป็นกลิ่นอายของอารมณ์ยุคนั้นนะ ใครที่เกิดทันยุคนั้นมอเตอร์ไซค์ยุคนั้นนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ไม่ต้องถึง ห้าสิบ หรอก มันจะเป็นกลิ่นอายอารมณ์ประมาณนี้แหละ มาดูกันที่ช่วงล่างนะครับ ดิสนาฝั่งขวานะครับ มาพร้อมคาลิปเปอร์เบรก อ่า ตัวนี้เบรกเหลือๆแล้ว เอาว่าเหลือๆนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีไซน์ล้อเนี่ย เป็นแม็กนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆตัวก้านแม็กเขาจะเป็นก้านแบบเล็กๆ ให้กลิ่นอายคล้ายๆกับคำว่าซี่ลวดอ่าแต่เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กมันดีดูแลรักษาง่าย ซี่ลวดเราต้องคอยมานั่งทำความสะอาดนะครับ ปล่อยน้ำเกาะน้ำเลยมันก็เรื่องความทำความสะอาดหลายๆอย่างกับการดูแลมันจะยุ่งยากกว่า เรื่องตัวต้องมีอย่างไหนด้วย แต่พอเป็นล้อแม็กมันจบเลยนะครับ ถ้าเน้นความฟังก์ชันใช้งานมันก็ สะดวกสบาย ล้อหลังอารมณ์คล้ายๆกัน ดิสเบรกเหมือนกัน เป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็โช้คเนี่ยก็เป็นโช้คซ้ายขวา อ่ะ นี่คือดีไซน์ของโช้คยุคคลาสสิกเลยนะครับ สมัยนั้นเลยสามารถปรับ preload ตรงนี้ได้ คลิกคลิกคลิกแล้วเห็นหน้าตาคลาสสิกอย่างนี้ มายุคใหม่แล้ว เอ บี เอส ต้องมีนะครับ เอช เอส ที ซี หรือ Traction Control ก็มีครบนะครับ ปกติจะมีแค่ เอ บี เอส แหละแต่นี่มียัน Traction Control เลยนะครับ และอีกโจทย์หนึ่งคือมือใหม่ มือใหม่บอกว่า Big Bike เอ้ยเครื่องมันจะแรงไปหรือเปล่า อันนี้บอกว่าด้วยความคลาสสิกอ่ะเขาจะเป็นความเน้น smooth นุ่มนวลกลิ่นอายเล่นเล่นของ feeling มากอ่ะมันเลยทำให้มันได้ความรู้สึกที่ emotional ของคำว่าคลาสสิกแล้วก็ขี่ง่ายกำลังไม่ได้เยอะเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปคือ สามร้อยห้าสิบ ผมว่ามันก็ซีซีถือว่าใหญ่แหละ มันก็เดินทางต่างจังหวัด วิ่งในเมืองอะไรมันเหลือๆมันเป็น ซีซีที่ผมว่ามันใช้งานแบบได้ครอบจักรวาลนะครับ วิ่งในเมืองก็ได้ เดินทางไกลกำลังยังไงมันเหลือ แล้ววิ่งความเร็วยังไงมันได้อยู่แล้ว และที่สำคัญคือรถมันไม่ได้หนักมาก ถือว่าเบานะครับ มาดูตรงคันเกียร์นะครับ ปกติมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเราจะเป็นมีแค่ด้านหน้าอย่างเดียว อันนี้มีด้านหลังด้วยนะครับ คือปกติเราก็แค่หนึ่งตบลง นอกนั้นก็งัดขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่เนี้ยมีด้านหลังด้วย อ่า มีด้านหลังด้วยนะครับ เราแทนที่ว่าเราจะงัดขึ้นเรามาเหยียบด้านหลังก็ได้ คลาสสิกนะครับ ข้อดีคืออะไรรู้ไหม ใครเคยที่เป็นคนชอบใส่รองเท้าสีขาว ส่วนใหญ่จะไม่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มีเกียร์เพราะอะไรรู้ไหมเวลางัดขึ้นรองเท้ามันจะดำนะครับ แทนที่เราจะงัดขึ้นอย่างนี้ เรากดหลังเราเลย เป็นการสับเข้าหนึ่งเราก็ตบลง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตบ อ่า อย่างนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ขางัดขึ้น หรือเราจะขับแบบปกติคืองัดขึ้นก็ได้ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ได้หมดนะครับ ในอดีต มันจะเป็นช่องเก็บของนะครับ แต่ยุคใหม่อัดแน่นไปด้วย ของเต็มไปหมดนะครับ มีเรื่องแบตเตอรี่ มีพวกรีเลย์อะไรอยู่สำหรับเอาเก็บของไม่ได้นะ มีหกเหลี่ยมอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่ล็อกนะครับ อ่า หมวกกันน็อก ก็คือคล้องกันไปนิดนึงกรึบล็อกนี้ได้เลย เวลาจะปลดก็ใช้กุญแจ คลาสสิกนะครับ อันนี้จะเป็นรถเดิม standard เลยนะครับ ไม่ได้มีการแต่งเพิ่ม เห็นที่เห็นเราเห็น rack เนี่ยเหล็กจับกันตก หรือตัวเหล็ก rack อะไรพวกเนี้ย อันนี้คือของเดิมเลย อันนี้คือรถ standard เดิมๆเลย อันนี้จะเป็นมุมรถแต่งนะครับที่ทาง Honda แต่งโชว์นะ บอกเลยว่าเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่บอกเลยว่าสวยมาก แต่ก่อนจะมาดูว่าของแต่งที่มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมอยากจะพามาชมในข้อมูลเทคนิคของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่ผมบอกเนี่ย สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี หนึ่งสูบลูกโตระบายความร้อนด้วย air cool หรือคีบเครื่องนะครับ เห็นอย่างเงี้ยมันคือความคลาสสิก แต่อยากบอกว่าข้างใน Honda ใส่เทคโนโลยีที่อยู่ข้างในที่เราอาจจะมองไม่เห็นนั่นคืออะไร ในส่วนตัว ข้อเหวี่ยงเนี่ย ปกติหนึ่งสูบมันต้องมากับความว่าสั่น บางคนจะบอกโอ้ยหนึ่งสูบมันขับไม่สบาย เพราะมันจะสั่นเป็นเจ้าเข้าวิ่งไกลๆมือมันจะชาหมดแล้วมันจะสั่นสะท้านขึ้นแฮนด์แต่ Honda เขาใส่ตัว counter balancer นะครับ หรือตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะมีข้อเหวี่ยงใหญ่ และจะมีข้อเหวี่ยงน้อยๆตัวหนึ่งอยู่ตรงข้ามกันแบบพอดีทำให้มันจะหักล้างแรงสั่นกันเองทำให้รถเนี่ยยังมีกลิ่นอายความหนึ่งสูบแหละ แต่มันจะไม่สั่นจนใช้งานแล้วหงุดหงิดนะครับ ลองนึกภาพรถคลาสสิกยุคก่อนทำไมเราถึงต้องใส่สูบเยอะๆ เพราะว่าหนึ่งสูบลูกโตมันจะสั่น วิ่งทางไกลมือมันจะชา แต่พอมันมี counter balancer ที่มันหักล้างกัน มันจะ smooth เนียนนุ่มเลย แต่ยังได้กลิ่นอาย feeling ของคำว่าหนึ่งสูบลูกโตอยู่ อีกจุดหนึ่งที่เครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี หรือ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ดูเหมือนจะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป แต่ Honda บอกว่าถ้าเราดูสเปคตัวเนี้ยแรงบิดจะมาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ทั่วไป เพราะว่าอะไร เขาจะมีการวางข้อเหวี่ยง กับตัวปลอกเสื้อสูบเป็นแบบเยื้องกันนะครับ ลองนึกภาพปกติปลอกเสื้อสูบจะอยู่ตรงๆใช่ไหมข้อเหวี่ยงจะอยู่ตรงกลาง center พอดีชักลูกสูบจะชักขึ้นชักลงแนวนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยเขาจะมีการเยื้อง ถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับ ลูกสูบมันจะอยู่อย่างนี้ แต่ข้อเหวี่ยงอ่ะเขาจะเยื้องออกมา มันจะเยื้องกันอย่างนี้เลย แล้วก็ก้านก็จะงอด้วย บางคนถ้าผ่าเครื่องออกมาครั้งแรกจะตกใจ เฮ้ย ก้านมันงอด้วย อันนี้งอเดิมโรงงานนะ เพราะว่าเขาเอาข้อเหวี่ยงเนี่ย center ของตัวข้อเหวี่ยงเนี่ยหรือ crankshaft เนี่ยเขาเยื้องออกมาจากปลอกเสื้อสูบทำให้ตัวเนี้ยมันจะมีการไหลลื่นของแรงบิด คือเป็นช่วงเขาเรียกว่าการจุดระเบิดได้ดี การทำงานเครื่องยนต์มันจะเพิ่มแรงบิดขึ้นมาไว้ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฟี้ยวมากๆ ซึ่งปกติเราจะไม่เห็นอยู่ในรถคลาสสิกนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือบางคนจะกลัวว่า air cool อ่ะ มันจะ heat มันจะร้อนหรือเปล่าถ้าวิ่งในกรุงเทพตัวเนี้ยเขาจะมีการฉีดน้ำมันเรื่องตัวน้ำมันเครื่องนะครับปกติลองนึกภาพว่าปกติปั๊มน้ำเครื่องดูดดูดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะฉีดมันจะมีรูเล็กๆอ่ะตามชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ เพื่อลดความร้อนให้กับชิ้นส่วนนั้นๆ แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเหมือนมีน้ำพุข้างบนนะครับ ถ้าเราเปิดฝาวาล์วแล้วสตาร์ทรถเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเหมือนมีน้ำพุอะน้ำพุน้ำมันเครื่องพุ่งขึ้นมาอยู่ในห้องฝาวาล์วนี้ด้วย แล้วก็ให้มันไหลย้อยลงไป เพื่อเป็นการคลายความร้อนให้กับปลอกเสื้อสูบอีก บอกเลยว่าเห็นอย่างเงี้ยก็คือใส่เทคโนโลยีที่ จัดเต็มมาให้กับคำว่ารถคลาสสิกนะครับ และตัวนี้เป็นรถ ห้า เกียร์นะครับ ก็ ผมว่ากำลังมันหลาย ๆ แรงบิดเขาจะเน้นเรื่องตัวแรงบิดอ่าอย่างบอกว่าคลาสสิกคงไม่ได้แบบลากมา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 ตัดรอบตัดอะไรขนาดนั้น แต่มาจะเป็นรถแบบมาเรื่อย ๆ แต่เป็นรถที่ขับสนุกเขาเรียกว่าสุนทรีมือนะครับ เหล็กนี้อ่าผมหาเหตุผลมาแล้วว่าเขาใส่มาให้เลยเพราะอะไรนะครับ ที่เห็นทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสังเกตว่าในตัว สามห้าศูนย์ ซี บังโคลนหน้าและบังโคลนหลังเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้ แต่การที่ใส่เหล็กตัวนี้เสริมคานไปทั้งด้านหน้าด้านหลัง มันจะทำให้เวลาวิ่งเนี่ยมันจะไม่สั่น อ่านึกภาพไหมมันจะมีความแข็งแรงที่มั่นคงกว่า ลองนึกภาพได้บังโคลนยาวส่วนใหญ่ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยยิ่งสมัยยุคก่อนสูบเดียวที่ไม่มี balancer จะเห็นเลย บังโคลนนี่สั่นกว่ารถอีก แต่ตัวนี้ก็คือจะด้านหน้าและด้านหลังก็คือมาแบบ คือมันจะแข็งแรงมันจะแข็งแรงแล้วง่าย แล้วเรามาดูกันต่อในส่วนของของแต่งนะครับ ของแต่งเขาจะผสมผสานระหว่าง สองสำนักคือ เอช ทู ซี ของ Honda แล้วก็ co-partner อย่าง Kitaco นะครับที่ผสมผสานกันกลิ่นอายนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยจากรถเดิมที่เมื่อกี้เราพาไปชมนะครับ ชิวหน้า อ่าเห็นชิวหน้าไหมนี่ก็จะชิวหน้า ชิวหน้านี่แยกชิ้นกับ ตัวกรอบไฟหน้าเนี่ยอันนี้แยกกัน กาดไฟหน้าจะแยกกันนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ เอช ทู ซี นะครับ กันถังน้ำมันเผื่อเวลาบางคนบอกว่าเราคลาสสิกก็จริง แต่หัวใจเรายังซิ่งอยู่นอนขับนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยกันพวกหัวเข็มขัดเนี่ยก็จะกันตรงนี้ได้ ที่ผมชอบจุดหนึ่งคือเบาะ อย่างที่บอกว่าของเดิมเนี่ยเบาะเขาจะเป็นสองตอน แต่พอเป็นเบาะตอนยาวที่แบบเล่นสีเล่นลายเดินอะไรพวกนี้แบบเดินได้มันดูสวยคลาสสิกยิ่งนักนะครับ และนุ่มขึ้นด้วยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไอเดียในการแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น rack อันนี้ก็คือ rack ใส่เพิ่มเติมขึ้นมา กระเป๋าเนี่ยเมื่อกี้ถึงบอกว่ามันมี rack เดิมมาให้แต่อันนั้นน่ะ rack นั้นเขาไว้ยึดบังโคลนแต่ถ้าเกิดจะใส่กระเป๋าจะมี rack เสริมในการยึด rack ตัวบังโคลนนั้นเพิ่มมาอีกทำให้เราใส่กระเป๋าเพิ่มอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น option ที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้การ์ดแข้งด้านล่างจริงๆมันเป็นการ์ดเฟรมแหละรถยุคใหม่มันเป็นเครื่องแขวนใช่ไหมครับแต่มอเตอร์ไซค์ยุคคลาสสิกมันต้องเป็นเฟรมที่เป็นโครงราวอย่างเงี้ยล้อมรอบตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการ์ดเฟรมอ่าไม่ใช่การ์ดแข้งนะครับเพราะว่าเครื่องเขาไม่ได้เป็นระบบแขวนเขาเป็นระบบยัดเข้าไปในเฟรมนะครับ crash bar นะครับอ่าอันนี้ก็ของคิตาโกะเนี่ยที่ผมบอกนะคิตาโกะแล้วถ้ามาดูพวกงานอลูมิเนียมเนี่ย ขาคันเกียร์จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นแบบซิ่งละของเดิมมันจะมีด้านหลังอันนี้จะไม่มีอันนี้จะเน้นความสวยงามด้วยเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็พวกฝาปิดต่างๆอ่าอย่างเห็นไหมอันนี้ฝาปิดม้าจันไฟฝั่งนี้เป็นอลูมิเนียมเดินคีบนะครับแล้วย้อนไปดูฝั่งนู้นฝาปิดตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมซึ่งการเดินคีบเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยจะได้เรื่องการช่วยระบายความร้อนขึ้นไปอีกเพราะอะไรที่เป็นคีบอะไรที่ลมมันวิ่งผ่านน่ะโลหะมันจะซิงค์ความร้อนเข้าหากันนะครับแล้วลมวิ่งผ่านครีบเนี่ยมันก็จะช่วยคลายความร้อนด้วยนอกจากความสวยงามยังช่วยเรื่องตัวคลายความร้อนได้ด้วยอีกจุดหนึ่ง อันนี้บอกรายละเอียดเล็กน้อยๆแต่เท่เหลือเกิน การ์ดแต่นะครับแหมจากแต่เดิมๆใส่นี้เข้าไปมันดูคลาสสิกยิ่งนักได้เลยรถเดิมคำว่าคลาสสิกอ่ะมันคือ timeless design แล้วแต่พอเรามาแต่งต่ออย่างที่บอกว่าไม่ต้องบอกว่าแต่งอย่างนี้ คำว่าคลาสสิกอ่ะมันไม่มีข้อจำกัดว่าเราต้องแต่งอย่างนั้นแต่งอย่างนี้อย่างนี้นะมันอยู่ที่เราเลยว่าเราชอบแบบไหนเราสามารถแต่งได้หมดแต่นี่คือทาง Honda ไกด์ออกมาว่า อันเนี้ย สูตรสำเร็จถ้าแบบอยากแต่งแบบไม่คิดอะไรมากจากศูนย์ก็จะเป็นอย่างนี้จะไปแต่งต่อเองอันนั้นก็แล้วแต่ option ของแต่ละคนละอย่างที่บอกนะครับว่ารถ จี บี สามห้าศูนย์ ซี ของ Honda เนี่ยเป็นตัวที่ Import จากญี่ปุ่นนะครับประกอบจากญี่ปุ่นถ้าเราดูเรื่องงานประกอบมันมีความเนียบที่เห็นได้แบบชัดเจนมากและงานวัสดุในการทำเนี่ยผมชอบตะเข็บตรงนี้มากเลยตะเข็บถังมันบ่งบอกความแบบปราณีตในการทำนะครับนี่คือเป็นเอกลักษณ์รถประกอบญี่ปุ่นอย่างชัดเจนนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยซึ่ง Honda เปิดตัวกับสองสีนะครับใน Honda gb350c จะมีเลขสีง่ายๆเลยสีเทา แล้วก็สีเบจนะครับสองสีในสีที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ อยากให้ลองไปดูกันจริงผมว่ากลิ่นอายความคลาสสิก กลิ่นความเป็นรถยุคนั้นๆน่ะ มันจะมีออร่าที่มันจะแตกต่างกับรถยุคใหม่แบบชัดเจนรถยุคใหม่จะเน้นความสปอร์ตเน้นความซิ่งเน้นความหรูหรานะครับแต่คำว่าคลาสสิกกับ Honda ซีรีส์ของ จี บี ใน gb350c เป็นอะไรที่แบบมันทำให้เรานึกถึงในวันๆนั้นจริงๆหรือคนที่เป็นอารมณ์นั้นจริงๆหรือคนที่แบบมีความคลาสสิกยิ่งนักจริงๆลองไปดูกันจริงครับแล้วดูเรื่องงานประกอบดูอะไรหลายอย่าง วันนี้เรื่องราวเดียวมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ